Nike เอ่อ Pegasus สามเก้า ไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส สีแดง เซลล์นะครับ Super Sport ลดราคา ใส่ไว้ซ้อม ซ้อมไปไหน ซ้อมไป ฮาร์ดมาราธอนนะครับ มันทนดี โอเค โอเค สีสวยมากครับ